สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุกอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาชมในส่วนของรถกระบะที่อยู่ข้างๆเราซึ่งจะเป็นในรุ่นของ สี่ ประตู XLT นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ารุ่นนี้เรามีจำหน่ายอยู่ที่สองราคานะคะ ก็คือจะมีในส่วนของเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาท แล้วก็ในส่วนของเกียร์ manual ค่ะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นกับ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปส่งมอบลูกค้ากันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวนุกพามาชมกันก่อนดีกว่าว่าคันนี้เราแต่งอะไรยังไงกันบ้างนะคะไล่จากในส่วนของทางด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ด้านหน้าที่เราตกแต่งมาจะเป็นในส่วนของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ซึ่งในส่วนของกระจังค่ะจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ในส่วนของคำว่า Ford เนี่ยเราจะใช้เป็นในส่วนของพื้นสีดำเงาเข้ามาให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟจิ๋วค่ะ ด้านบนอีก สาม จุดเข้ามาให้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวไฟสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการสีขาวหรือสีส้มค่ะ ชายด้านล่างที่เราใช้ค่ะ จะเป็นในส่วนของสีเงินค่ะ ตัดเข้ามาเพื่อให้รถดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้มีติดตั้งไฟตัดหมอกค่ะ เรียบร้อยแล้วจากโรงงานเข้ามาให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ไฟหรี่ค่ะ ที่เป็นรูปตัว C ค่ะ เข้ามาให้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าชุดนี้ค่ะ ไฟหน้ามีการอัปเกรดเข้ามาใหม่นะคะ จะใช้เป็นในส่วนของไฟหน้า Mustang ค่ะ เข้ามาให้ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของแถบไฟวิ่งแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของแถบไฟสามขีดเข้ามาให้นะคะ ดวงตาที่ใช้ด้านในจะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินหรือเป็น blue eye นั่นเองค่ะ แล้วก็แหวนจะใช้เป็นในส่วนของแหวนสี่เหลี่ยมเข้ามาให้นะคะ ติดครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นเข้ามาให้สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของคิ้วล้อค่ะ เราจะใช้เป็นในส่วนของคิ้วล้อ หก นิ้วแบบเรียบไม่มีหมุดนะคะ อันนี้ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ ยางมีการเปลี่ยนเข้ามานะคะ ซึ่งในส่วนของลายล้อแม็กเนี่ยเราสามารถเลือกลายได้นะคะสำหรับแม็กรุ่นนี้ค่ะ จะใช้เป็นในส่วนของก้านที่เป็นสีทองแบบนี้เข้ามาให้เลยนะคะ ยางที่ใช้จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Monster เอ ที สาม ซึ่งเป็นในส่วนของยาง All Terrain นั่นเองค่ะ หน้ายางหรือไซส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก กันนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีในการติดในส่วนของครอบแก้มนะคะ ทางด้านบนแบบนี้เข้ามาให้เลยเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสำหรับสติกเกอร์เนี่ยอันนี้เราสามารถเลือกแบบหรือสีได้ ซึ่งสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกใช้จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์สีดำแบบนี้เข้ามาให้เลยนะคะ ซึ่งตัดให้รถดูดุมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับสติกเกอร์ที่เป็นสีนี้สำหรับรถสีเทาดำนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ ก็จะติดตั้งในส่วนของเบ้ารองมือจับแบบนี้เข้ามาให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อกันในเรื่องของรอยขูดขีดนั่นเองนะคะ มีติดกันสาดด้านบนค่ะ เข้ามาให้เรียบร้อยรวมถึงมี rack หลังคาด้านบนที่เป็นสีดำล้วนแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของทางด้านท้ายค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เราติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กที่เป็นงาน Outlander เข้ามาให้นะคะ ก็จะมีในส่วนของมือจับแบบนี้ให้แข็งแรงทนทานมากขึ้น แต่ถ้าต้องการติดในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เป็นในส่วนของตะแกรงค่ะ เราก็สามารถติดตั้งได้ด้วยเช่นกันนะคะ ด้านท้ายค่ะ ไฟหน้ามีการเปลี่ยนแล้วไฟท้ายเราเปลี่ยนตามนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้ามีการเลือกไฟท้ายที่เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะติดตั้งแบบนี้ ซึ่งในส่วนของตัวไฟก็จะออกมาเป็นในส่วนของงานรมดำนั่นเองค่ะ มีในส่วนของครอบฝาท้ายนะคะ ที่เป็นในส่วนของโลโก้ Ford ที่เป็นดำเงาแบบนี้เข้ามาให้เช่นกันค่ะ แต่รุ่นนี้ค่ะพิเศษเรามีการเปลี่ยนมาก็คือจะใส่ในเรื่องของกล้องมองหลังค่ะ ในส่วนของใต้โลโก้แบบนี้เข้ามาให้เลย ซึ่งอันนี้ก็คือเราตกแต่งเพิ่มเติมกันเข้าไปนั่นเองนะคะ กันชนท้ายค่ะมีการปรับเปลี่ยนมานะคะ จากกันชนท้ายเดิมค่ะของโรงงานอันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนั่นเองค่ะ มาพร้อมในห่วงแดงนะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมดเข้ามาให้ สี่ จุด ซึ่งย้ายมาจากตัวเซ็นเซอร์เดิมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่นุกพามาชมในส่วนของ สี่ ประตูคันยักษ์ใหญ่แบบนี้นะคะ ต้องบอกกันเลยค่ะว่าสำหรับลูกค้าท่านใดก็ตามนะคะ ที่สนใจหรือว่าชอบการตกแต่งรถดุๆหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามนุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หก หนึ่ง หก สี่ หรือจะ add ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ รวมถึง คิว อาร์ Code ไว้ให้เพื่อที่ติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการดูในส่วนของการตกแต่งรุ่นอื่นๆ ที่มีการตกแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามรับชมนุกได้กับช่อง YouTube ค่ะ กับ Ford Pro D by นุกนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงวันนี้นุกขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อไปส่งรถนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปชมในรุ่นไหนค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ